ความสุขโดยสังเกต เขียนโดย นิ้วกลม บทที่ 1 ความงดงามของความหงิกงอ 1. เข็มนาฬิกาเดินไวไม่ต่างจากเท้าของเสือชีต้าที่กำลังกวดเก้งกวาง อายุอานามของเราเองก็เดินหน้าไปอย่างฉับไวไม่ต่างอะไรกับเข็มนาฬิกา เวลาอาจเป็นมายา ทว่าความชราเป็นเรื่องจริง เผลอแป๊บเดียว นิ้วกลมๆของผมก็ได้จรดตัวอักษรลงนอนแผ่หลาบนหน้ากระดาษของมติชนสุดสัปดาห์มาเป็นเวลาเฉียด2 ปีแล้ว เป็น2 ปีที่ทำให้ได้รู้ซึ้งว่าการเขียนคอลัมน์รายสัปดาห์นั้น คลับคล้ายคลับคลากับการทำนาตลอดปีโดยไม่มีฤดูกาล ไม่ว่าดินฟ้าอากาศจะเป็นเช่นไรก็ต้องหว่านไถอย่างสม่ำเสมอ เผลอเป็นครบสัปดาห์อีกครั้ง ฟังดูชวนเหนื่อยชวนเมื่อยชวนล้าแต่ก็ไม่ได้น่ากลัวถึงขั้นต้องชวนหลีกภัย ยังไม่หลีกไปไหน ยังคงยืนหยัดเขียนอยู่ เช่นกันกับการปลูกข้าวและพืชพันธุ์ผลไม้ ความเหน็ดเหนื่อยเป็นเรื่องปกติ หากคิดจะเพาะปลูกอะไรสักอย่าง ถ้าไม่เหนื่อยบ้างจะมีผลงานได้อย่างไร ผลงานก็เหมือนผลไม้ ถ้าสุดท้ายสวยงามผู้ปลูกก็ชื่นใจ ยิ่งในยามรวมเล่มก็เหมือนจับผลของงานมาใส่กระเช้าใบสวย คัดสรรผลที่ดีๆมาวางเรียงกันใหม่เป็นกระเช้าใบใหญ่ที่ทำให้ชื่นใจได้อีกครั้ง เช่นกันกับชาวสวนชาวไร่ ยามที่ใครชื่นชมรสหวานของผลไม้ ชาวไร่ชาวสวนย่อมชื่นใจยิ้มแก้มปริ สำหรับผู้สร้างสรรค์ผลงานยามที่ผู้ลิ้มรสกล่าวถึงรสหวานของผลงาน ผู้เพาะหว่านย่อมยิ้มจมูกบานไม่ต่างกัน นั่นกระมังความสุขใจของการได้เขียนอะไรสักอย่าง นักเขียนจึงเป็นเกษตรกรในสวนอักษร เพาะปลูกความคิดและตัวหนังสือส่งถึงมือผู้อ่าน แต่การสร้างสรรค์ผลงานใช่ว่าจะไร้ความกดดัน การสร้างสรรค์งานศิลปะไม่ใช่อะไรที่จะมาชี้วัดคำนวณค่ากันได้แม่นยำ ผลงานที่เราว่าดี บางทีก็ไม่ถูกใจผู้อ่าน ผู้ชม ผู้ฟัง นั่นอาจนำมาซึ่งความกังวล โดยเฉพาะกับคนที่เคยประสบความสำเร็จ 2. กาลครั้งหนึ่งไม่นานมานี้ ตาติตีของผมได้ประจันหน้ากับตาติตีอีกคู่หนึ่ง ปากของเราขยับพ่นคำพูดแลกเปลี่ยนกันไปมา เจ้าของดวงตาติตีบอกเล่าความกดดันในการทำอัลบั้มที่2ให้ผมฟัง ใช่แล้วครับ เขาเป็นนักร้อง นักร้องที่มีเพลงดังมากมายในอัลบั้มชุดแรกอย่างเพลง ความคิด คนที่คุณก็รู้ว่าใคร ทฤษฎีสีชมพู 20,000 เรียกได้ว่าดังเกือบทั้งอัลบั้ม ใช่แล้วครับ เขาคือสแตมอภิวัตร เอื้อถาวรสุข ขณะนี้สแตมกำลังแต่งเพลงเพื่อนำมาใส่กระเช้ารวมเข้ากัน เป็นอัลบั้มที่สองอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ ตั้งปอดตั้งนม ผมลองกรอกหลายเพลงใส่รูหู และพบว่าไพเราะมิใช่เล่น แต่เมื่อไม่กี่วันก่อน ผมอ่านเจอข้อความใน MSN ของเขาเขียนว่า เริ่มใหม่หมดเลยง่ายกว่า จึงเคาะหน้าต่างเข้าไปถามไถ่ว่า หมายความว่าอะไร นักร้องตาตี่จึงอธิบายว่าเขากำลังจะเริ่มทำเพลงใหม่ทั้งหมด ยังไม่พอใจ เกรงว่ายังไม่ดีพอ นั่นคือความกังวลของคนที่ประสบความสำเร็จ กลัวว่าของใหม่จะไม่ดีเท่าของเก่า หรือบางทีเราก็รู้สึกว่าดีกว่า แต่ก็ยังห่วงว่าคนฟังจะไม่ชอบ การประสบความสำเร็จในผลงานชิ้นแรกนับว่ายากแล้ว แต่การประสบความสำเร็จซ้ำในผลงานชิ้นต่อๆไปนั้นยากกว่าหลายเท่า วันนั้นผมไม่ได้พูดอะไรกับแตมมากไปกว่าให้กำลังใจ และบอกกับเขาว่า หลายเพลงที่ส่งมาให้ฟังก็เพราะดีนะ ส่วนเรื่องการตัดสินใจจะทำใหม่หรือไม่ ผมเห็นว่าเป็นเรื่องของเจ้าของผลงาน คงไม่ใช่เรื่องที่ใครจะไปก้าวก่าย
Sample complete. Ready to continue?